<laughs> ร้อนร้อนเท้าใช่เปล่า มาแล้วว้าว <laughs> ดูนั่นดิมีควันด้วยพี่เฟียส
ไม่ใช่เห็นแมงมุมแล้วครับ
ไหนแมงมุมอะ ว้ายแมงมุมแมงมุมตอนนี้พี่เฟียสกำลังจะว่ายน้ำวนกลับมาแต่ไม่สามารถวนกลับมาได้ทุกคนว่ายน้ำถอยหลังเฮ้ยแล้วเราก็เจอแมงมุมยักษ์แล้ว ว้าย ว้ายดูดิตัวใหญ่มากเลยอะเฮ้ย
RS DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่เฟียสนะครับอยู่ที่
จะไปครับ
ใช่แล้วนะครับอยู่กันที่
มั นมี
Center Point Space Pattaya นะ
ตุ๊กตาจะเป็นด้วยครับที่มันเดินเดินอ่ะมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
แล้วเขาไปไหนแล้ววะ
ไปตรงนั้นแล้วครับทำไมมันมาไม่เอาไปพี่โฟม
เอากำลังจะไปเล่นเนี่ยแล้วนี่กินอะไรเนี่ย
ลูกอมครับ สีดุ้ม
<laughs> อ้าวพี่เฟียสพี่เฟียสจะเดินไปไหนอ่ะเดินไปไม่รอหมาเลยอ่ะอุ้ยข้างในคืออะไรอ่ะพี่เฟียส โอ้โหตอนนี้พวกเราเข้ามาในยังดินแดนจักรวาลนะคะเพื่อนๆดูไหนไหนคือดวงอาทิตย์อ่ะนี่น่าจะเป็นดวงอาทิตย์แน่ๆเลยแล้วดาวเสาร์อยู่ไหนยังไงดาวเสาร์ ว้าว <laughs> ร้อนร้อนเท้าใช่เปล่า ที่นี่เขามีมินิกอล์ฟให้เราเล่นนะพี่เฟียสพี่เฟียสเล่นกอล์ฟเป็นเป้าอ่ะ ทุกคนตอนนี้พวกเรากำลังจะล่องแก่งกันนะคะพี่เฟียสพร้อมไปยัง
ครับมันไหนไป
โอ้ยตอนนี้พวกเราไหลไปแล้วดูดูดู
โอ้พี่เดียวมันมีแมงมุม
ฮะ
มันมีแมงมุมสีฟ้าฟ้า
แมงมุมยักษ์เลยเหรอ
แมงมุมสีฟ้า
ไหนไหนไหนพี่เฟียสพาหมาไปดิ
ต้อง
น่ากลัวไหมอะพี่เฟียส
น่ากลัวเลยครับ
อุ้ยอันนี้พี่เฟียสดำน้ำมาเองเลยนะครับ
ไม่ได้มันไกลมากครับ
มา ไหลมาเลยไหลมาเลยไหลมาเลย
ไกลมาก
ตอนนี้พวกเรากำลังลอดอุโมงค์กันนะคะเพื่อนๆมาตามมาเลย เฮ้ยเสียงก้องดังเลยอ่ะ
มามันอยู่ไกลมากเลย
พี่พอสกำลังขี่เต่าอยู่ใช่ไหม ว้าวนี่คือเต่าทะเลสีแดงนะคะเพื่อนๆนี่
สีดำ
เต่าทะเลสีแดงกับสีดำ เด็กๆเด็กๆระวังนะที่นี่เขาบอกว่ามีกิ้งก่าร้อยขาแล้วก็แมงมุมยักษ์ด้วยนะ ตอนนี้เรากำลังลอดถ้ำแล้วนะคะเพื่อนๆเจอน้ำตกแล้วนะครับเด็กๆไปกันแล้ว พี่เฟียสไปเลย ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในถ้ำสเปซแล้วนะคะเพื่อนๆข้างบนตกแต่งสวยมากเลยอะนี่เหมือนแกรนด์แคนยอนเลยนะ วายบรรยากาศมันหนาวๆวังเวงวังเวงยังไงก็ไม่รู้อะพี่ เฟียสอยู่ข้างบนนี้มีค้างคาวหรือเปล่านะ พี่เฟียสออกปากถ้ำแล้วว่ายน้ำไปเลย ว่ายน้ำไป วู้ ว้าว เหมือนมีหมอกอะไรสักอย่างเลยพี่เฟียสบรรยากาศมันแบบวังเวงเวงมีควันออกมาด้วยอะดูนั่นดิมีควันด้วยพี่เฟียส เฟียสทันไหมอะนั่นไงนั่นไงอากงกำลังตามเฟียสมานะ เฮ้ยมาแล้ว อ่ะปิดตาปิดตาแสบตาเหรอน้ำเข้าตา <laughs> เฟียสสู้เป้า
แค่นี้มันแสบตา
อ๋อมันแสบตาเพราะว่าควันมันใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่เห็นแมงมุมแล้วครับ
ไหนแมงมุมอ่ะเฮ้ย รู้สึกตอนนี้พี่พอสเขากำลังจะกลัวแมงมุมยักษ์แน่ๆเลยพี่โฟล์คเป็นกำลังใจให้
มันไหลเองอะมะ
เฟียสด้วยแล้วก็พอสด้วยนะ ไปว่ายน้ำไปเลยน้องอ้วนเฮ้ยไป
อากงอ่ะ
โอ้พี่เฟียสอะไรหรอ ฮะ ตอนนี้พวกเราถึงสถานีแมงมุมยักษ์แล้วครับเด็กๆเด็กๆระวังแมงมุมจะกินนะ ว้ายแมงมุมแมงมุมตอนนี้พี่เฟียสกำลังจะว่ายน้ำวนกลับมาแต่ไม่สามารถวนกลับมาได้ทุกคนว่ายน้ำถอยหลังเฮ้ยแล้วเราก็เจอแมงมุมยักษ์แล้ว ว้าย ว้ายดูดิตัวใหญ่มากเลยอ่ะเฮ้ย แล้วมันมีน้ำตกออกมาจากตัวด้วย อุ้ยพอดเหมือนจะกลัวเลยอ่ะ พอดกลัวเปล่า โหพี่พอดต้องกอดปลาแน่นไว้เลยนะเพราะว่ากลัวแมงมุม ใช่ไหม <laughs> และแล้วพี่โฟกก็รอดท้องแมงมุมมาแล้วนะครับ น่ากลัวเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
น่ากลัว
อุ้ยเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นพี่พอสทำไมทำท่าน่ากลัวอย่างนั้นล่ะพี่พอสต้องเจออะไรข้างหน้าแน่ๆเลย เอาละครับตอนนี้เราเจอกิ้งกือร้อยขาแล้วพี่พอสกับป๊าป๊าจะกล้าเข้าไปข้างในหรือเปล่านะ พวกเราจะต้องเอาชนะความกลัวโดยลอดท้องกิ้งกือร้อยขาไปแล้วเพื่อนๆไปเลยว้าว ว้าว โอ้โห ว้าว
อีกด้านหนึ่ง
โอ้โหตอนนี้พวกเรารอดมาได้แล้วเพื่อนๆยังมีอีกเหรอ
อีกด้านหนึ่ง
ด่านอะไรเอ่ย
ด้านฝนตก
ด่านน้ำพุใช่ไหมน้ำพุฝนตกพร้อมยังพร้อมยัง
ไป
ไปเลยป๊าป๊า
ไปเองดิเอามาก่อนทำไม
พอด ว่ายน้ำไปเองไม่ได้หรอ นี่มันด่าน easy มากเลยนะ ไปเลยไปเลยวู้ โอ้โหอันนี้ชิวๆเพื่อนๆ ด่านน้ำตกชิวมาก <laughs> แล้วเราก็ลอดอุโมงค์มากันอีกแล้ว ปัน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 ตีขามาเลย เย้พวกเราปลอดภัยแล้ว ว้ายพี่บอสนี่มันอะไรเนี่ยว้ายพี่โฟกโดนพี่บอสยิงปืนฉีดน้ำใส่ปืนฉีดน้ำดอกไม้เพื่อนๆเฮ้ยตอนนี้พี่เฟียสเจอบ่อน้ำพุแล้วครับ ว้าว มาแล้วนะคะพวกเราจะไปเล่นสไลเดอร์ดอกไม้กินคนกัน ไปกันเลยพี่เฟียส ไปเลยพี่เฟียสขึ้นบันไดไปเลยนะ ไปพี่พอตามไปเลยพี่พอลงมาคนแรกเลยดื้อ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 เอ้ยสไลด์มาแล้ว <laughs> โอ้โห ดูนั่นสิดอกไม้ตัวนั้นน่ะเขากำลังเติมเมล็ดพืชอยู่ข้างบนตรงนั้นพี่พอสเรารอสักพักเมล็ดจะตกใส่เป็นน้ำฝนให้เรานะพร้อมหรือยังเด็ก
พร้อมแล้วครับ
ๆมาเรามานับพร้อมกัน5 4 3 2 1ยังไม่มา มาแล้วว้าว นี่ตอนนี้พอสเฟียสเข้าไปข้างในแล้วนะคะเพื่อนๆพี่เฟียสกล้าไปไหมเอ้าพี่เฟียสก็กล้าไปอ่ะมาไม่กล้าเข้าไปอ่ะเดี๋ยวดูนี้ หุย ว้ายน้ำแรงมากโอ้โห ว้าว โอ้ยพอนอนเลยอ่ะพอไปไหนอ่ะตอนนี้งงไปหมดแล้ว โอ้ โอ้ยพอล้อใต้ท้องน้ำมาเลย โอ้โห กล้องเปียกหมดเลยอ่ะ ว้าว คานมาไหวไหม ไหวเปล่า โอ้โหเก่งจังเลยอ่ะ ตอนนี้หน้ามาเปื้อนไปหมดแล้วอะเปียกหมดทั้งตัวเลย
โอ๊ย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 
อุ้ยใครยิงอะ เฮ้ย นั่นใครอะโอ้ยตอนนี้เราโดนจู่โจมแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเปียก